ช่วยเชื่อกูหน่อยเหอะ กูอยากช่วยมึง ช่วยเดินตามกูหน่อยเหอะ กูสำเร็จเร็วจริงๆ ช่วยเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขได้ไหม อยากให้สำเร็จ ไม่อยากสำเร็จคนเดียว อยากช่วยคนอื่นด้วย ช่วยแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้คนอื่นได้ไหม ยังมีคนจนอีกเยอะเลย ที่เขายังไม่รู้จักครู ช่วยบอกต่อเรื่องราวดีๆ ให้เขาได้ไหม ว่าคนนี้สำเร็จได้มีแค่20 บาท ช่วยแนะนำเขาค่ะ ให้ตั้งใจดูคลิปครูทุกวันได้ไหม ให้เขาสำเร็จขึ้นล้านก่อน จะไปดูใครก็ไป ช่วยรวยชาตินี้ได้ไหม มีความสุขชาตินี้ได้ไหม ช่วยเชื่อกูหน่อย กูสำเร็จทุกอย่างให้มึงเห็นแล้วเนี่ย